ขนมจ้า ขนม ขนมไหมจ้า รับขนมไหม ขนมจ้า ขนม ขนมไหมจ้า ขนม
อ๋ออันนี้คืออะไรอะครับ
อ๋อ นี่คือมะขามแช่อิ่มจ้า
โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา มีน้ำภูเขาทะเลกว้างไกล
โอ้ ย เสียงลำโพงแตกดังที่ไหนเนี่ยจัดคอนเสิร์ตเสียงดังเสียงดังแบบนี้ขายได้กี่ใบแล้วคะ
ก็ลองเราก็หน่อยนะหมาหน่อยไปลองน้ำนึ่งฟัง
เอาตาโนนพี่มาแหละแค่ไปแค่กลับมาล่ะ และอย่าลืมเอาลูกก้ามเจอิมในตู้เย็นด้วยล่ะ
กลับมาผมไปแหละสวัสดีครับ
จ้า
มาแล้วมาแล้ว เสียมาตั้งนานกว่าจะยกนะ บ้านใจเบอร์หนึ่งก็หนึ่งก็ต้องผีปะ อ๋อพี่ก็พี่ดิ พาเราไปอ่ะซีเคทก็ไปเปิดที่บ้านน้ำหนึ่ง ป่านนี้เขารอกันนานแล้ว ไปกัน
โอ้เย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 
มาเร็วมาเร็วเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวผมเองรถตานมาดูตาเดียว
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สตรอเบอรี่คุกกี้
มาเป็นกล้วย
Orange juice ของดีบ้านคุณจาพิมพ์จ้า ทุกคนอึ้งกรรมการอึ้งไม่เคยเห็นของดีของบ้านคุณชายพิมพ์เหรอครับ น้องน้ำหนึ่ง
แต่มันคืออะไรกัน
เดี๋ยวเราเปิดได้เลยกันทุกคนเลย
ฉันไม่กล้ากินอ่ะ ทั้งสีทั้งกลิ่นมันชักจะดูยังไง
ไม่กินฉันกินเอง อืม อร่อยมาก
ไหนไหนเขาชิมบ้างรสชาติเป็นพื้
จิ้มกันจิ้มกัน
อืม
อืมอร่อยจังอู้
กินได้จริงเหรอขอชิมบ้าง
มันใช่มะขามดองไหมอ่ะ มันดูเหมือนลูกขามนะ
มันจะมีรสหวานแถวบ้านเรียกว่ามะขามแช่อิ่ม แต่ถ้ามีรสเค็มและเปรี้ยว ก็จะเรียกว่ามะขามดอง
รสชาติไรปะนี้พี่มือพิมพ์ทำเองกับมือใช่ไหม
อืม ปิมลูกก้ามันอยู่หน้าบ้านปิมใช่ไหม มันเราว่าจะชวนโบเติ้ลไปทำกันไม่แต่ว่าไม่รู้โบเติ้ลไปไหม
ไป
นั่นเลยนั่นนั่นนุ่ยมือแล้วไปก็น้ำกันไป
ไหนไหน
ลูกนี่ลูกนี่
ลูกนี้ได้ไหม
ได้ได้
ได้เลย
อึ๊บอึ๊บนั่นเลยไม่โลเรื่องเลยแคบตาแคบตา
ฮึบได้แล้วไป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 ได้มาเลยไปทำกันจ้าไปไปไป
เปิดน้ำล้างลูกกามจัดไป อำนึงล้างอันนี้ก่อน
เออเออ
ต้มมะขามลงไปเพื่อจะได้ปอกเปลือกหาย
ได้เลยทีเลยที
ไหนไหนได้เร็วได้เร็ว
เอาขึ้นนะ
แกระวังระวังเดี๋ยวโดนเนื้อ
ไหนไหนไหนก็ทำด้วยไปจ้าไปจ้า
ต่อไปเราทำน้ำปูนใสกันกองน้ำปูนใส
ระวังระวังจับดี
ๆใส่มะขามลงไปในน้ำปูนใส คนน้ำตาลให้เข้ากันเอาลูกค้ามเจียไปในน้ำเชื่อมแป๊บแป๊บได้แล้ว
ๆเอาใส่ในปุกเลยไหม
ปิดฝาแล้วไปแช่ในตู้เย็นได้แล้วได้แล้ว
เอามาเลยเอามาเลย
ขอที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเอาคืนไว้ก่อนนะไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียวเข้าพรรษาไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียวถ้าอยากจะรักกับพี่รอ
จะซื้อไม่ซื้อยืนอยู่กี่โมงแล้ววะไม่ซื้อก็ออกไปดิ
ซื้อครับ ยี่สิบ
เอาเงินมาใช่
ครับ ครับผม